ทุกคนเห็นไหมครับ ข้างหน้ากิจที่เป็นสีเขียวๆนะครับ ตอนนี้ก็ เป็น lime scooter นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ข้อแนะนำในการใช้สกูตเตอร์นะครับ รวมถึงกฎและระเบียบต่างๆนะครับ ในการใช้สกูตเตอร์นะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ GoInter นะครับ กิจบินข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับ มาโคเปนเฮเกนนะครับ ประเทศเดนมาร์กนะครับ ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างหนาวนิดนึงนะครับ ประมาณ 10-11 องศานะครับ แต่วิวด้านนอกหน้าต่างของกิจนะครับ มันดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกิจคิดว่าวันนี้กิจจะออกไปขับสกูตเตอร์เล่นนะครับ นั้น มันจะมีสกูตเตอร์ตัวหนึ่งนะครับที่เสร็จ ทุกอย่างภายในแอปพลิเคชันเดียวนะครับ หมายถึงเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วเราสามารถ จ่ายเงินในแอปพลิเคชัน เราสามารถที่จะหา location ของสกูตเตอร์ที่คนก่อนหน้าเราที่ใช้ครับ จอดทิ้งไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเรามารีวิวนะครับว่ามันใช้ยังไง เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของกิจเหมือนกันนะครับ กิจไม่เคยใช้สกูตเตอร์ตัวนี้นะครับ หรือแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตั้งแต่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็มารีวิวนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ ทุกคนครับเราเริ่มกันที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ LIME Lime นะหลังจากนั้นมันก็จะเด้งหน้าแอปพลิเคชันให้เราล็อกอินเข้าไปนะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับทุกคนในประเทศที่ตัวเองอาศัยอยู่นะ แล้วก็รอเขาส่งรหัสเข้ามานะครับ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนนะครับ แล้วทุกคนก็ใส่บัตรเครดิตนะครับ ก็จะเด้งแผนที่มานะครับ แผนที่ที่เราอยู่ณจุดนั้นในตอนนั้นนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้กิจก็จะเป็นจุดสีน้ำเงินนะทุกคนเรามาเริ่มตามหารถสกูตเตอร์กันดีกว่าครับ ตัวกิจในตอนนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ทุกคนแล้วเห็นไหมว่า Lime Scooter นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็กำลังเดินหานะครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับ เราจะเจอสกูตเตอร์แล้ว ทุกคนเห็นไหมครับ ข้างหน้ากิจที่เป็นสีเขียวๆนะครับ ตอนนี้ก็ เป็น lime scooter นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสแกนกันนะครับ แล้วดูนะครับว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับทุกคน หลังจากการสแกนนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าก็จะขึ้นมานะครับ ข้อแนะนำในการใช้สกูตเตอร์นะครับ รวมถึงกฎและระเบียบต่างๆนะครับ ในการใช้สกูตเตอร์นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่าระบบจะหักเงินกิจไป 16 ดอลลาร์นะครับ เพื่อเป็นตัวประกันนะครับ ว่าเราจะเอารถเขามาคืนนะครับ แล้วเวลาก็เริ่มจับทันทีเลยนะครับ เราสามารถที่จะหยุดขับรถสกูตเตอร์กลางคันได้นะครับ โดยจ่าย 2.50 โครนนะครับ หรือเราจะยกเลิกเลยก็ได้ อัตราการใช้บริการนะครับ ถ้าใครจะใช้รายเดือนนะครับ ก็ 75 โครนต่อเดือนนะครับ หรือต่อวันก็ 99 โครน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิว Lime Scooter ที่โคเปนเฮเกนนะครับคิดหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กิจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กิจด้วยนะครับ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้กิจต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ